อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันทำแกงส้มไปแล้วห้าวัน คนที่บ้านชอบจังนี่กินได้ทุกวัน กลับตรงข้ามกันเลยตั้งแต่เด็กนะ มินนี่จะไม่ชอบแกงส้มเอาเสียเลย จะกินจะชอบกินแกงเผ็ดแกงคั่วน้ำเคยนี่ชอบมากเลย
แม่จะตามใจนะทำให้กินฝีมือแม่อร่อยมากเลย
ถึงตอนนี้นะต้องตามใจคนในบ้านชอบกินแกงส้มใต้ก็ต้องทำให้กินแล้วส้มกุ้งบร็อคโคลี่เครื่องแกงตำเองนะ
ก็ แกง
มินจะใส่ขมิ้นลงไปก่อนพอหยาบ
ทำ
ใส่หอมกระเทียมพริก พริกนี่จะหั่นก่อนจะได้ตำง่ายๆนะ ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิตำให้เข้ากัน รอน้ำเดือดนะ น้ำแกงเดือดใส่เครื่องแกงลงไปได้เลย น้ำแกงเดือดมินก็จะใส่ผักลงไปก่อน ปรุงรสด้วยเกลือ
วันนี้จะไม่ใส่น้ำปลานะ
เพราะว่ามีเกลือมีเคยแล้ว ใส่รสดี ชูรส น้ำตาล ทีนี้ก็ใส่กุ้งไปเลย กุ้งกับผ้าล่างเอาไส้ดำออกเรียบร้อยแล้วนะ น้ำแกงเดือดอีกรอบเราก็ใส่มะนาวเปรี้ยวตามชอบเลย
ดูว่าผักใกล้สุกยัง
ที่บ้านเขาจะกินแบบว่าเปรี้ยวหวานเค็มนิดๆนะ จะไม่เผ็ดมากกลางๆ ทีนี้เราก็ชิมด้วยได้ตามชอบเลย สามารถปรุงเพิ่มได้นะ รสชาติร่อยถูกปากแล้วไม่ต้องปรุงเพิ่ม เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลย นี่ค่ะหน้าตาแกงส้มวันนี้
บอกเลยว่ารสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลย
สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน วันหน้าจะเป็นเมนูไรเดี๋ยวคอยติดตามกันนะคะ